แปดสิบองศาเลยนะครับ ยูเทิร์นกลับเลยนะครับจากความบาปนะครับอยู่ในการควบคุมของซาตานตอนนี้โมฆะไปหมดนะครับหันมาหาพระเจ้านะครับตัดสายสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่ออธิษฐานนำผู้เชื่อนะครับมาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ต้องตัดสายสัมพันธ์เลยนะครับ พูดให้มันเต็มปากให้ให้มันซาตานได้รู้ว่านับแต่นี้ต่อไปเจ้าไม่มีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตของเราอีกเพราะเรากลายเป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับด้วยนี้ จึงเป็นสิ่งที่อยากหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับหลายคนเวลานำอธิษฐานต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องอย่าลืมนะครับให้เขาอธิษฐานตัดสายสัมพันธ์ด้วยในสิ่งที่เขาผูกพันกันอยู่นะครับว่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกต่อไปนะครับ สิ่งพิสูจน์นะครับการบังเกิดใหม่พี่น้องหนึ่ง จะมีชัยชนะเหนือการทดลองนะครับ จะไม่ทำบาปเป็นปกติวิสัย เมื่อก่อนทำบาปเป็นว่าเล่นพูดง่ายๆนะครับนึกจะด่าก็ด่านะครับนึกจะทำร้ายคนอื่นก็ทำร้ายนะครับ แต่เมื่อมาเชื่อในพระเจ้าและบังเกิดใหม่ในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็จะไม่ทำแบบนั้นอีก เพราะพระวิญญาณนะครับจะเข้ามาดูแลเข้ามาควบคุมจะเข้ามาสอน ก็อย่างที่บอกว่าเว้นแต่ว่าเราไปดับพระวิญญาณนะครับคือไม่เชื่อฟังเอาเนื้อหนังนำหน้านะครับสุดท้ายก็ไปยังทำบาปแบบเหมือนเดิมอีกแต่คนที่ยอมนะครับแล้วก็บังเกิดใหม่ในพระเจ้าจริงๆนะครับยอมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆนะครับเขาจะไม่ทำบาปเป็นปกติวิสัยอีกเพราะมีธรรมชาติใหม่แล้วเห็นไหมครับและหากพลั้งนะครับสมมุตินะพลาดพลั้งทำบาปก็จะมีจิตใจที่สำนึกผิดทันที ไม่บ่มความบาปไว้ในใจเหนือพระพี่เตือนนะครับอย่าบ่มความบาปไว้ในใจนะครับ ถ้าเราพลั้งเผลอทำความผิดบาปต้องรีบสารภาพบาปทันทีเพราะพระเจ้าดูอยู่นะฮะ เราต้องรีบสารภาพบาปนะครับและระมัดระวังที่จะไม่ทำบาปนั้นอีกไม่ใช่ยังปล่อยเนื้อปล่อยตัวอีกนะครับ ผิดครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ไม่ถูกต้องกับพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องนะครับบังเกิดใหม่จริงนะครับพี่น้อง ขอพระเจ้าที่ช่วยเรานะครับที่เราจะมีกำลังในเรื่องนี้เอาชนะจิตใจตนเองให้ได้ ทูลขอกับพระเจ้าสิครับเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราพระองค์จะช่วยเราให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้แต่ถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยใจนะครับของเราเองนะครับก็เรียกว่าแพ้ใจตัวเองตลอดเวลานะครับสุดท้ายใจแตกนะครับก็มีปัญหาตลอดเวลาทั้งที่เป็นคริสเตียนหลายคนมาปรึกษานะครับเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆผมยังต้องย้อนและถามกลับไปชีวิตส่วนตัวระหว่างเขากับพระเจ้าก่อน นะครับว่าจริงๆชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้าเป็นยังไง การบังเกิดใหม่เนี่ยโดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นจริงไหม หรือที่ผ่านมายังไม่บังเกิดใหม่จริงหลายคนเชื่อไหมครับว่า ต้องนำรับเชื่อกันใหม่เลย กลับใจใหม่จริงๆนะครับและเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าจริงๆนะครับที่ผ่านมาอาจจะมารับเชื่อแบบหลวมๆนะครับก็คือตามเข้ามาเกรงใจคนอื่นนะฮะหลายคนพยายามนำคนอื่นมาถึงความรอดนะครับแบบทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจนะครับไอ้คนที่ถูกพามาก็รู้สึกเกรงใจนะครับก็ออกไปรับเชื่อสุดท้ายจริงๆแล้วก็ไม่ได้รับเชื่อจริงๆนะครับมาเป็นคริสเตียนแบบเปลือกนอกเท่านั้นเอง การบังเกิดใหม่ก็เลยไม่มีเมื่อไม่มีการบังเกิดใหม่ชีวิตก็เลยมีปัญหาตลอดเวลาทั้งๆที่มาโบสถ์นะครับดูเหมือนเป็นคริสเตียนแต่ก็มันยังไม่เป็นคริสเตียนที่แท้จริงที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับ อันที่สองพี่น้องครับสิ่งที่พิสูจน์การการบังเกิดใหม่นะครับสองจะรักพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้า จะมีใจยำเกรงพระเจ้าทำทุกสิ่งโดยเห็นแก่พระเจ้าไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอีกแต่ให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางเอเมนไหมครับ พี่น้องครับทุกวันนี้เราจะคิดเองเออเองสรุปเองไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้า ไม่ว่าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการเลือกคู่ครองอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับอย่างที่พระธรรมสุภาษิตบอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่จงพึ่งพาพระเจ้าในทุกทาง พี่น้องมีกี่ทางนะครับทุกวันนี้ ทุกทางที่พี่น้องมีนั้นต้องพึ่งพระเจ้าทั้งหมดนะครับให้พระเจ้าก่อน นะครับแต่ไม่ใช่ไปทำความผิดบาปก่อนแล้วมาสารภาพแล้วก็ต้องการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าจริงๆต้องทูลขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าก่อนนะครับ อย่าไปพลาดมาก่อนแล้วมาขอความช่วยเหลืออย่าไปประหารก่อนแล้วมากราบทูลเข้าใจที่ผมพูดนะฮะอย่าประหารก่อนแล้วกราบทูลแต่ทูลก่อนว่าสมควรประหารหรือไม่หรือทูลพระเจ้าก่อนว่าสิ่งที่เราจะคิดและทำนั้นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าไหม ถามว่าพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับที่พี่น้องได้อ่านทุกวันนั้นพระเจ้าไม่ได้ปิดบังนะครับ ว่าสิ่งใดที่ควรทำและสิ่งใดที่ไม่ควรทำและถ้าเรารักพระเจ้าและเราเชื่อฟังพระองค์และปฏิบัติตามในสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ ชีวิตจะไม่มีปัญหาเลยครับ ถึงแม้จะมีปัญหานะครับแต่ก็ยังมีสันติสุขอันนี้เป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ ถึงแม้มีปัญหามากมายก็ตามแต่คนที่รักในพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าจะมีสันติสุขครับเพราะเขาเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้า อันที่สามครับสิ่งที่พิสูจน์การบังเกิดใหม่ จะมีความรักในผู้อื่นด้วย พระบัญญัติใหญ่บอกว่าอะไรครับหนึ่งให้เรารักพระเจ้าใช่ไหมครับสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดบัญญัติที่สองคือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่คริสเตียนไม่น้อยนะครับ บอกว่ารักพระเจ้าแต่ไม่ค่อยรักเพื่อนบ้าน พี่น้องขัดแย้งกันนะครับ พระคำของพระเจ้าบอกว่าต้องรักเพื่อนบ้านด้วยจะมีความรักในผู้อื่นสามารถรักคนที่ไม่น่ารักได้จิตใจอ่อนสุภาพไม่แข็งกระด้าง และมีจิตใจที่เมตตาช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเป็นจิตใจพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องสังเกตพระเยซูคริสต์นะครับในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งก็พูดชัดเจนว่าจงเลียนแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักของเราเห็นไหมครับ พระเยซูเจ้าในชีวิตในพระธรรมสี่เล่มนะครับที่ถูกบันทึกไว้นะครับคือพระกิตติคุณนั่นเอง พี่น้องอ่านพระกิตติคุณพี่น้องสังเกตชีวิตพระเยซูอย่าสังเกตชีวิตสาวกนะครับ เพราะสาวกล้มเหลวตลอดเวลานะฮะแม้แต่พระเยซูเจ้าก็ถามฟิลิปเอ๋ยเราอยู่กับเจ้ามานานถึงเพียงนี้เจ้ายังไม่รู้จักอีกเราอีกเหรอใช่ไหมฮะหลายครั้งหลายคราที่สาวกติดตามพระเยซูอยู่กับพระเยซูสามปีได้เห็นการอัศจรรย์ได้ฟังคำสั่งสอนแต่สาวกก็ยังผิดพลาดอยู่ดีด้วยนี้พระคัมภีร์ได้สั่งให้ก๊อปปี้พระเยซูครับไม่ใช่ก๊อปปี้สาวกให้เลียนแบบองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเต็มด้วยความรักพระเยซูเต็มด้วยการให้อภัย และพระเยซูเองก็รักคนที่ไม่น่ารักถูกไหมฮะคนอื่นก็เกลียดซักเคียส พระเยซูรักซักเคียส หลายคนก็เกลียดหญิงล่วงประเวณีแต่พระเยซูกลับนั่งคุยกับหญิงล่วงประเวณี จนหลายคนรู้สึกไม่พอใจในความประพฤติของพระเยซู แต่ถ้าเรามองชีวิตของพระเยซูพระองค์มาเพื่อคนเหล่านี้จริงๆและถ้าพระเยซูสถิตอยู่ในเราพี่น้องนะครับเราเองก็ต้องมีบุคลิกเหมือนพระเยซูเอเมนไหมครับที่เราจะมีความรักผู้อื่นด้วยเหมือนที่พระเยซูทรงมาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อทุกคนในโลกนี้พระองค์ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังพระองค์ไม่ได้เลือกเฉพาะยิวนะครับแต่ชนทุกชนชาติในโลกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และครับพี่น้องครับสิ่งที่พิสูจน์การบังเกิดใหม่ในข้อที่สี่นะครับจะรักพระวจนะของพระเจ้าอ่าในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เก้าสิบเจ็ดพี่น้องเปิดด้วยกันนะครับ พระธรรมสดุดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับข้อที่เก้าสิบเจ็ดนะครับพระพี่บอกว่าแหงข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์วันยังค่ำ อ่ากษัตริย์ดาวิดบอกว่า รักพระวจนะของพระเจ้า ปรารถนาที่จะอ่านนะครับทั้งกลางวันและกลางคืน พี่น้องครับการอ่านและศึกษาพระวจนะพระเจ้านั้นเป็นท่าทีที่ บังเกิดใหม่ในอีกท่าทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่า บอกว่าบังเกิดใหม่จริงนะครับแต่ไม่ใจไม่มีใจหิวกระหายอาหารฝ่ายวิญญาณเลยแบบนี้ก็ไม่ถูกต้อง เมื่อเราบังเกิดใหม่พี่น้องครับบังเกิดใหม่นะครับจิตวิญญาณใหม่ธรรมชาติใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมถูกไหมครับเมื่อก่อนไม่สนใจนะครับที่จะอ่านและศึกษาพระวจนะพระเจ้าแต่เมื่อบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณและพระวิญญาณเป็นคนดลใจนะครับให้คนเขียนพระคัมภีร์ขึ้นมามีหรือครับว่าพระองค์ไม่ต้องการให้เราอ่านและศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเดี๋ยวนี้คนที่บังเกิดใหม่จะรักในการอ่านและศึกษาพระวจนะของพระเจ้า อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าข้าพระองค์สะสมพระดำรัสไว้ในใจข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์นะครับยิ่งอ่านยิ่งศึกษาพระวจนะพระเจ้าพระวจนะก็คือพระวาทะพระวาทะก็คือพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมยอห์นพูดว่าพระวาทะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้มองกลับไปกลับมานะครับพระวาทะก็คือพระเยซูคริสต์พระวาทะคือพระวจนะดังนั้นคนที่รักพระวจนะของพระเจ้าก็คือรักพระเยซูคริสต์ชอบที่อ่านและศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์มีจิตใจที่กระตือรือร้นนะครับและอธิษฐานด้วยใจที่ร้อนรนและรักในการอธิษฐานพี่น้องครับ คนที่อ่านพระคัมภีร์มากๆนะครับจะอธิษฐานเก่ง เพราะในพระคัมภีร์มีถ้อยคำที่สามารถนำมาเป็นถ้อยคำในการอธิษฐานได้เลยครับ นี่หลายคนบอกว่าอธิษฐานไม่เป็นเลยหลายคนเชื่อพระเจ้ามาหลายปีพี่น้องครับอธิษฐานยังไม่เป็นเลยนะฮะผมเลยแนะนำว่าลองอ่านพระธรรมสดุดีในพระธรรมสดุดีนะครับมีถ้อยคำการอธิษฐานเยอะแยะมากมายนะครับฝึกในการที่อ่านแล้วก็นำถ้อยคำเหล่านั้นมาฝึกในการอธิษฐานนะครับพี่น้องคิดดูว่าเมื่อเราเอาพระคำพระเจ้ามาภาวนา ทำให้เรามีความรักถูกไหมฮะเราจดจำไว้นะครับแล้วเราสามารถนำมาใช้ในการเป็นเครื่องหอมบูชาเป็นการเผาถวายแก่พระเจ้าแต่ละวัน มีหรือครับว่าพระเจ้าจะไม่โปรดปรานพระหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับถ้าวันนี้ใครยังไม่ค่อยรักพระคำของพระเจ้า กลับใจใหม่นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่บังเกิดใหม่จริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าและอยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ต้องรักพระวจนะของพระเจ้า และอ่านศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันเฝ้าเดี่ยวนะครับพี่น้องอย่าลืม นะครับหลายคนเป็นคริสเตียนมาหลายปีนะครับไม่เคยเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเลยใช้เวลานะครับตอนเช้ามืดนะฮะของทุกเช้าวันใหม่ที่จะอ่านและศึกษาพระวจนะของพระเจ้านมัสการเป็นการส่วนตัวตอนนี้เรามีตัวช่วยเยอะนะครับเปิดคอมพิวเตอร์มาตอนนี้มีเพลงนมัสการเอ่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่พี่น้องสามารถที่จะใช้นะประกอบในการเฝ้าเดี่ยวและศึกษาถึงถ้อยคำของพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ เอาละครับพี่น้องมาดูอันที่ห้าอันนี้หมายค่อนข้างยากนะครับสิ่งที่พิสูจน์การบังเกิดใหม่นะครับก็คือการรักศัตรูนะครับสามารถให้อภัยผู้อื่นได้อย่างง่ายดายไม่มีใจอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่นแต่จะมอบเรื่องราวไว้กับพระเจ้าสงบนิ่งในพระเจ้าอันนี้คือกุญแจที่สำคัญ พี่น้องครับเราเองยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับเราเองยังต้องผ่านกระบวนการอีกมากมายทีเดียวเหมือนที่พี่บอกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในแต่ละวันนะครับ แต่พระคำของพระเจ้าจะช่วยเราในเรื่องนี้ ที่จะช่วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเรา และจะทำให้เรารักคนที่เขาไม่รักเราได้ รักศัตรูได้พูดง่ายๆนะครับนี่เป็นหลักการพระคัมภีร์ สิ่งเดียวที่ช่วยเรารักศัตรูได้คืออะไรครับอธิษฐานเผื่อเขา อธิษฐานยกโทษให้กับเขาเหมือนที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนพี่น้องจำได้ไหมครับตอนที่พระองค์ถูกตรึงไม้กางเขนอยู่นั้นครับก็ยังมีพี่น้องนะครับอยู่ข้างล่างนะครับเป็นพวกฟาริสีธรรมาจารย์ปุโรหิตก็ดีนะครับเยาะเย้ยถากถางพระองค์ พี่น้องคิดดูนะครับว่าพระองค์อยู่บนไม้กางเขนนะครับ แต่พระองค์กลับมองคนเหล่านี้ด้วยใจสงสารถึงแม้ว่าทุกคนกำลังเยาะเย้ยและถากถาง พระองค์กลับเงยหน้ามองที่ พระบิดาใช่ไหมครับนี่เป็นกริยาที่เราควรเลียนแบบนะครับยามใดมองใดที่เรามีศัตรูพี่น้องครับ เราควรมองไปที่พระเจ้าและอธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษและให้อภัยคนเหล่านี้ ถ้าเราทำแบบนี้พี่น้องครับรากขมขื่นจะไม่เกิดขึ้นเลยในชีวิตของเราแต่ถ้าเราไม่ทำพี่น้องครับและเก็บบ่มสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจใช่ไหมครับสุดท้ายไอ้ที่เราบ่มไว้มันก็ก่อเป็นรากแห่งความขมขื่นเกิดขึ้นและต่อไปการที่เราจะให้อภัยคนอื่นนั้นยากมาก เพราะเป็นเป็นรากที่เอาออกยากแต่ถ้าพี่น้องฝึกอย่างนี้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าการให้อภัยผู้อื่นนั้นจะง่ายมากและต่อไปเราจะนิ่งมากนะครับ เราถือว่าศัตรูนั้นไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงอีกต่อไปแล้ว ศัตรูตัวที่แท้จริงคือซาตาน พระพี่บอกว่าเลือดและเนื้อไม่ใช่ศัตรูเราถูกไหมครับนั่นแสดงมนุษย์ไม่ใช่ศัตรูเรา แต่การที่เขาพูดแบบนี้กับเราการที่เขาทำไม่ดีกับเราเพราะเบื้องหลังมันมีก็คือซาตานเป็นผู้โยงใยอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเราต้องยิงให้ถูกจุด อธิษฐานนะครับขอพระเจ้าที่ขนาบวิญญาณเหล่านั้น นะทำลายกิจการมารซาตานเหล่านั้น และให้อภัยมนุษย์คนนั้น แต่ศัตรูคือซาตานนะครับไม่ได้มนุษย์คนนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องแยกให้ออกนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับอันที่หกนะครับจะรักและตามหาคนที่หลงหายอ่า มีความห่วงใยในดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับความรอดนะครับมีใจปรารถนาที่ประกาศให้คนเหล่านั้น นะครับมาเป็นคริสเตียน ก็ต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้พี่น้องมีใจแบบนี้ไหมมีพระใจไหม คนที่เดินสวนไปสวนมาในที่ทำงานของเราเองนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าที่เราไปนั่งทานอาหารบ่อยๆเนี่ยคนเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเลยยังทำบาปอยู่นะครับเราเองในฐานะเป็นคนของพระเจ้าซึ่งรับหน้าที่มารับพระมหาบัญชามาในแต่ละวันเนี่ยเราได้ตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่เรามีใจรักคนที่หลงหายแบบนี้หรือไม่พระเยซูมาเพื่อคนเหล่านี้แต่เรามีใจเหมือนกับพระเยซูไหมท่านบอกว่าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่เป็นคนอยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เรามีโอกาสที่จะประกาศและเป็นพยานกับคนอื่นทุกวันนะครับ เพราะทุกวันนี้พระเจ้ากำลังเร่งนะพี่น้อง นะกิจการซาตานเองตอนนี้ก็โหโหมกันใหญ่เลยนะครับพยายามดึงคนมากมายลงบึงไฟนรกเราต้องเป็นคนงานกับพระเจ้าพี่น้องครับถ้าเรานะครับไม่ติดตามคนที่หลงหายไปกลับมาหาพระเจ้า เราต้องถามตัวว่าเราบังเกิดใหม่ไปเพื่ออะไรถูกไหมฮะ ถ้าเราไม่รักและตามหาคนเหล่านี้และหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในครอบครัวไหนก็ตามนะครับอยู่ในที่ทำงานใดก็ตามถ้าท่านเป็นนักศึกษาอยู่ในสถาบันก็ตามยังมีเพื่อนๆคณาจารย์ครูบาอาจารย์อีกมากมายหรือคนที่ท่านรู้จักยังไม่รู้จักพระเจ้าเราต้องนำคนเหล่านี้มาถึงความรอดโดยกล้าที่เป็นพยานชีวิตกล้าที่ประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์เห็นไหมครับ เอาละครับนั่นคือการบังเกิดใหม่นะครับ ผมอาจจะสอนเร็วไปบ้างนะครับแต่เชื่อว่าเนื่องจากบันทึกเป็น ซี ดี หรือบันทึกลงใน เฟซบุ๊กก็ดี ยูทูบ ก็ดีเว็บ holyzone ก็ดีพี่น้องก็สามารถดูซ้ำได้อีกสักรอบก็ได้นะฮะและเชื่อว่าบทเรียนนี้นะครับเราจะทำจนครบสิบห้าตอนนะครับมีหลายๆตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะการถวายทรัพย์ก็ดีการเป็นพยานก็ดีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็เกี่ยวข้องกับพื้นฐานนะครับที่สามารถนำมาประยุกต์นะครับใช้ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องในแต่ละวันเอาละครับก็กลับมาพบกับผมในหัวข้อต่อไปนะครับเชื่อว่างาน holyzone นั้นก็จะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับทั้งในเมืองไทยและในต่างแดนด้วยขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ